สวัสดีค่ะครัดนะคะ วันนี้ก็ พอดีอยากจะหยิบยกในเรื่องของภาษีกับเรื่องของรถนะคะ เข้ามาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยมีโอกาสได้ขับรถเองอีกแล้วนะคะ ก็ยังอยู่ต่างจังหวัดเหมือนเดิมนะคะ อยู่หาดใหญ่นะคะ วนมาดูร้านที่หาดใหญ่เนี่ยกลับมาเจอคอมเมนต์หนึ่งนะคะเข้าถามปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถ เนื่องจากว่า มีบางท่านเนี่ยไปดูวิดีโออันเก่าเลยนะคะ ของครูอัดเนี่ย นานแล้วตั้งแต่ปี 2019 อยู่ๆถูกแชร์กลับมานะคะ แล้วก็หลายท่านอาจจะสงสัยในเรื่องของรถกระบะ นะคะ ภาษีเกี่ยวกับเรื่องรถกระบะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็ไม่ต้องรอตัดต่อเลยแล้วกันนะคะ จะได้ไล่เรียงไปทีเดียวเลยนะคะ อย่างแรกก่อนเลยนะคะ เรื่องของรถยนต์เนี่ยนะคะ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าประเด็นเนี่ยมันจะมีอยู่ 2-3 อย่าง อย่างแรกก็คือรถคันนั้นเป็นชื่อของใคร ซึ่งอันนี้มันก็สามารถตอบได้อยู่แล้วนะคะ ชื่อของบริษัทห้างหุ้นส่วนจบ ชื่อของเจ้าของ นะคะ เอามาใช้ในบริษัทได้ไหม เบิกน้ำมันได้ไหม คำตอบก็คือได้ แต่มันต้องผ่านกระบวนการเรื่องการทำเช่าเข้ามาก่อน ใช่ไหมคะ ก็คือ บริษัทไปเช่าเจ้าของนะคะ ค่าเช่าเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้ แต่ค่าเช่านี้เนี่ยนะคะ มันก็กลับมาเป็นรายได้ของเจ้าของด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของภาระภาษีเจ้าของนะ เจ้าของเอาตังจากบริษัทไปผ่อนแบบเนี้ยนะคะ ก็ระวังสักนิดนึง แสบตานะคะ ขออนุญาตใส่แว่น อันนิดนึงนะคะ ต่อมาเนี่ย เมื่อคุณรู้แล้วว่ากรรมสิทธิ์จบไปแล้วนะคะ ว่าจะไปรถใครอะไรยังไงเดี๋ยวเข้าไปเคลียร์กันอีกทีหนึ่งนะคะ กับข้อ2เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของรถประเภทไหนนี่แหละค่ะเป็นประเด็นสำคัญที่หลายคนถามเข้ามาในเรื่องของรถกระบะนั่นเองนะคะ รถเนี่ยนะคะกรมสรรพากรจริงๆเนี่ยเขาก็จะยอมรับก่อนว่าถ้ารถเป็นของบริษัท โอเค กรรมสิทธิ์เป็นของบริษัทก็คงจะซื้อมาใช้แหละนะดังนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายที่ตามมาจากรถอย่างแรกคือค่าเสื่อม ถ้ารถเป็นของบริษัทค่าเสื่อมใช้ได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเบนซ์ BM วอลโว่รถหรูๆมาเลยนะคะรถตู้ VIP อัลพาร์ดเวลไฟเบนซ์วีโต้โอ้โหมาเลยนะคะพอชนะคะต่างๆนานา ถ้ารถเป็นชื่อบริษัทแปลว่าบริษัทคงซื้อด้วยเงินตัวเองและคงซื้อมาใช้แหละค่าเสื่อมใช้ได้ กลับเข้ามาข้อที่2ค่าเสื่อมมันก็ถูกกำหนดไปอีกนะคะว่าเป็นรถประเภทอะไรอีก นะคะมันก็เลยมาตกอยู่ที่ว่ารถเนี่ยนะคะมันแยกเป็นประเภทอะไร ถ้าเป็นรถที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการใช้งานเพื่อกิจการ 100% เลยเช่นคุณซื้อรถ6ล้อมาคุณก็ไม่ได้ขับรถ6ล้อไปซื้อของบิ๊กซีถูกไหมเนี่ยจอดอยู่หน้าบิ๊กซีอย่างเงี้ยนะคะก็คงไม่ได้ซื้อรถ6ล้อไปจอดหน้าบิ๊กซีแปลว่าอะไรคะรถบางอย่างมองขาดได้เลยว่าอ๋อแบบนี้เนี่ย เอาไว้ใช้ในธุรกิจจริงๆนะคะ6ล้อ10ล้อรถขุดต่างๆนานาอันเนี้ยใช้เพื่อกิจการแน่ๆนอนๆนะคะแต่กับการบอกว่า รถเก๋ง วันนี้ขวัญขับรถเก๋งของที่บ้านนะคะรถเก๋งก็อะไรอีกนะรถ SUV แบบพับเบาะได้พับเบาะไม่ได้อะไรก็ว่าไปนะคะ รถตู้ Hyundai H1 3แถวแล้วก็ไปถอดแถวนึงนะคะจะนั่งสบายหลายอย่าง ดังนั้นนะสิ่งที่คุณได้ยินในกลุ่มที่2เนี่ยนะคะเป็นกลุ่มอรรถประโยชน์ ใช่ไหมรถเก๋งเนี่ยเจ้าของส่วนตัวก็ได้บริษัทก็ได้นะคะ SUV ก็ขนของได้อีกรถตู้ก็สบายสะดวกสบายประเด็นเลยคือรถกลุ่มนี้นะคะภาษีซื้อใช้ไม่ได้ค่าเสื่อมราคาใช้ได้แค่ล้านเดียวต่อให้คุณซื้อรถเบนซ์ในนามบริษัท2ล้านกว่าบาทก็คิดค่าเสื่อมจาก1ล้านบาทเท่านั้นส่วนที่มูลค่าเกิน1ล้านเนี่ยนะคะเราก็ทำการบวกกับคำนี้ฟังให้คุ้นหูแต่พอมาเข้าเรื่องของรถกระบะ นะคะรถกระบะเนี่ยมันจะมีอยู่2ประเภทด้วยกัน1กระบะสำหรับขนของตอนเดียวและที่เหลือปิดเป็นตู้ ตอนเนี้ย มีอยู่นี่นั่น นู่นเห็นไหมนะไหนนั่น กระบะตอนเดียวเห็นไหมคะ คนขับตอนเดียวแบบนั้นน่ะนะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อการขนของแน่เลยเขาไม่ได้ปิดข้างหลังอะไรใหญ่โตโอเคนะคะถือว่าอ่ะ เอาไว้ขนของนะคะจริงๆแล้วอ่ะถ้าในทะเบียนนะเป็นรย3นะใช้ได้เลยแน่นอนต่อมาเนี่ยเป็นกระบะแคบ กระบะแคบ เท่านี้ไม่มีนะคะยังไม่มีใครขับผ่านมากระบะแคบคือก็คุณก็เข้าใจอยู่แล้วแล้วแคบมันก็จะมี2แบบแคบที่เปิดได้กับเปิดไม่ได้ถึงตอนนี้ไม่ต้องกังวลแล้วเพราะหลังจากนี้นะคะสิ่งที่ขวัญจะพูดเนี่ยอ้างอิงนะคะอ้างอิงก่อน อ้างอิงว่าด้วยเรื่องพิกัดนะคะของประเภทรถกระบะที่เปลี่ยนไปตั้งแต่ปี 2561 นี่ผ่านมา 2-3 ปีแล้วนะ จนทำให้ประเภทกระบะประเภทหนึ่งค่ะที่เรียกว่ากระบะ4ประตู นะกระบะ4ประตูเมื่อก่อนกรมสรรพากรตีความว่ากระบะ4ประตูเนี่ยมันเป็นรถที่สะดวกสบายนะคะมีอรรถประโยชน์ในการใช้งานเขาก็เลยนะคะจัดประเภทพิกัดไปเป็นอยู่ในกลุ่มรถเก๋งรถ SUV รถตู้ VIP นะเกินล้านไม่คิดค่าเสื่อมส่วนใหญ่กระบะ4ประตูก็ไม่ถึงล้านนะ8-9 แสนใช่ไหม แต่ว่าทำไมคะภาษีซื้อใช้ไม่ได้เมื่อก่อนนะคะ ระยะของการวางพิกัดของรถดันไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับรถเก๋งสรรพากรก็ตีความร่วมเลยว่าไอ้กลุ่มนี้ใช้ภาษีซื้อไม่ได้ปี61นะคะสรรพสามิตนะคะเปลี่ยนระยะพิกัด กระบะ4ประตูเป็นกลุ่มเดียวกับรถเนี่ยรถกระบะขนของแบบนั้นน่ะ แต่มีเงื่อนไขนะคะว่าจะต้องบรรทุกเท่าไหร่ความยาวของแคปต้องเท่าไหร่นะคะน้ำหนักเท่าไหร่ยังไง มีระเบียบแล้วโดยส่วนใหญ่กระบะ4ประตูนะคะก็เข้าเกณฑ์นะคะยกเว้นกระบะบางรุ่นจริงๆนะที่แบบคนขับก็กว้าง แคปที่เปิดประตูก็กว้างไอช่วงของการบรรทุกเนี่ยมันสั้นกระจุดรุดเนี่ยมันก็จะไม่เข้าเกณฑ์ สรุปเลยก็คือว่ากระบะ4ประตูที่เข้าเกณฑ์จะตกอยู่ในกลุ่มของกระบะขนของเมื่อสักครู่นะคะสามารถที่จะใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีได้ครบถ้วนตั้งแต่ซื้อถ้ามีภาษีซื้อเคลมได้มีน้ำมันนะคะมีภาษีซื้อเคลมได้เปลี่ยนล้อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเคลมได้โอเคนะคะเอ้ยนั่นไงข้างหน้าอุ้ยเขาไม่ได้มาหาตรงเนี้ยนะ ตอนนี้กดอยู่หน้าร้านนะคะอยู่หน้าร้านอาหารตัวเองนะคะเดี๋ยวบอกสักนิดอยากจะบอกว่าร้านตัวเองปิดเหมือนกันนะคะท่านผู้ประกอบการร้านอาหารถ้าท่านไหนบอกว่าโอ้โหตายแล้วนะคะร้านอาหารปิดครูอัด นะคะร้านดิฉันก็ปิดเหมือนกันนี่เปิดมา 4-5 ปีนะคะเนี่ยก็เพิ่งจะเคยปิดยาวๆก็ตอนนี้แล้วนะคะตอนนี้ขาย Delivery เอานะคะทำร้านอาหารสาขาหาดใหญ่นี่มา 3-4 ปี 4 ปีปัตตานีเนี่ย 5-6 ปีนะคะที่ปัตตานีทำมาก่อนที่ทำเพจบัญชีง่ายอีกก็ทำมายาวเลยนะคะ อ่ะดังนั้นเนี่ยก็เลยสรุปได้ตามนี้นะคะซึ่งหลายท่านนะคะที่ไปฟังคลิปเดิมจากปี 2019 ซึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนพิกัดระยะของรถกระบะหลายท่านอาจจะมีความกังวลสงสัยยังไงนะคะก็อยากให้ฟังคลิปนี้เป็นบรรทัดฐานเอาไว้ มีอีกถ้าสมมติคุณบอกว่างั้นแบบนี้ก็อรรถประโยชน์เนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยขวัญรู้เลยว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะ ขับรถที่มันสูงหน่อยแล้วอรรถประโยชน์หน่อยจะดีมากเดี๋ยวให้ร้านอาหารเนี่ยขวัญจดเป็นบริษัทใช่ไหมคะซื้อกระบะ4ประตูดีกว่าสมมตินะ คนนั่งก็ได้4จุดถูกไหมแล้วข้างหลังก็ขนของได้ใช่ไหมคะ ซื้อในนามบริษัท ใช้ภาษีซื้อเอาให้แบบสเปครถตรงเป๊ะเลยนะคะกับที่สรรพากรกำหนดมีอีกคุณผู้ชมอย่างเงี้ยก็ขับกระจุยกระจายเลยสิเบิกน้ำมันได้ตามสะดวกสบายเลยสิกระบวนการในการเบิกน้ำมันนะคะเราเรียกว่ากลุ่มของค่าเชื้อเพลิงเนี่ยนะคะเราก็ต้องมีเขาเรียกกันว่า วิธีการเบิกให้อย่างเป็นมาตรฐานสักนิดหนึ่ง มาตรฐานคืออะไร วิ่งไปไหน บอกหน่อยนะคะบางคนบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องห่วงครูอัดเดี๋ยวนี้เขาไม่จดแล้วระยะเนี่ยเขาใช้ GPS แล้วก็ดึง report ออกมาโอดีค่ะเยี่ยม very good นะคะแต่ว่าถ้าคุณบอกว่าก็รถมันอเนกประสงค์อะขับส่วนตัวก็ได้วันนี้คอยบอกว่าโอ๊ยเบื่อแล้วอยากไปแบบรับลมทะเลที่สตูลอย่างเงี้ยขับไปสตูลอย่างเงี้ยชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงใช่ไหมคะประเด็นเลยก็คือว่าส่วนตัวนี่แล้วเบิกน้ำมันบริษัทหรือเปล่าถ้าในฐานะเจ้าของจิตวิญญาณเจ้าของแล้วก็จะ แล้วบอกว่าอะไรอยากเบิกได้อะเบิกอะไรเบิกก็เบิกไปเถอะแต่ประเด็นเลยคือในมุมของสรรพากรเขาก็จะบอกว่านี่เห็นป่ะกระบะสี่ประตูมันอเนกประสงค์ มันขับทั้งแบบครอบครัวเนี่ย 4-5 คนเนี่ยไปส่วนตัวได้ ดังนั้นการเบิกน้ำมันของกลุ่มกระบะสี่ประตูนะคะก็แนะนำว่าให้คุณทำเรื่องของการเขาเรียกว่าทะเบียนนะคะการเดินทางสักนิดนึงนะคะว่าโอเคที่คุณไปไหนยังไงยังไงยังไงนะคะไปไหนถึงไหนท่านที่มีชุดแฟ้มมาคุณจะเขามีแบบฟอร์มใช่ไหมคะในการจดระยะว่าไมล์จากเท่านี้ไปถึงเท่านี้นะคะไปไหนนะคะพบลูกค้าชื่ออะไรไปคุยไปสวัสดีลูกค้านะคะไปรับออเดอร์ไปหาลูกค้าท่านนี้ไปประชุมนะคะซึ่งก็เป็น ระบบระเบียบไปนะคะ ถ้าน้ำมันที่เบิกเบิกตามจริง แต่ถ้าเกิดกระบะคันนี้นะคะ ก็ให้เป็นประจำตำแหน่งกรรมการเหมาจ่ายค่าน้ำมันให้กรรมการเดือนละ 4,000 ไม่ต้องเก็บบิลยังได้เลย แล้วเอา 4,000 ยัดเข้ามาในเงินเดือนนะคะ ก็ไปจัดการภาษีแบบเงินเดือนเอามีหลายอย่างนะคะ นี่ก็เป็นกระบะนี่ก็เป็นกระบะอันนี้ใช้ได้แน่นอน กระบะเมื่อกี้คือเป็นกระบะที่ใช้ภาษีซื้อได้แน่นอน ดีไม่ดีนะ ถ้าป้ายเขียวเมื่อกี้เป็นรอยอ3ด้วยนะคะ นี่ข้างหน้าหน้าบิ๊กซีเนี่ยมีกระบะหลายอันเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หาดใหญ่นะคะ ก็ เราเรียกกันว่าที่หาดใหญ่หรือว่าจังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะผู้ติดเชื้อก็อยู่ในปริมาณหลักร้อยเหมือนกันนะคะ อยู่ใน 29 จังหวัดสีแดงเข้มเช่นกันนะคะ วันนี้ก็กลับมานี่แหละค่ะฟื้นฟูธุรกิจทางภาคใต้ที่ตัวเองลงทุนเอาไว้อยู่ 2-3 อย่างนะคะ มาดูว่าอันไหนไปต่ออันไหนจะหยุดนะคะ อันไหนจะแช่แข็งไว้ก่อนนะคะ หรืออันไหนจะปิด โดยส่วนใหญ่ตอนนี้ธุรกิจทางภาคใต้ของคนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจอาหารนั่นเองนะคะ ได้รับผลกระทบค่อนข้างมาก โดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นหน้าร้านนะคะ เรากำลังลงมาเพื่อปรับเปลี่ยนให้ทำทุกอย่างเป็น frozen หลังร้านตรงนู้น ให้ดูนิดนึงนะคะ กวาดไอ้นี่ร้านอาหารใช่ไหมคะ ด้านหลังข้างหลังเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องเย็น ห้องเย็นที่สามารถแช่ทุกอย่างฟรีซแข็งได้เลยเราประกอบห้องเย็นขึ้นมานะคะ แต่ก็เดี๋ยวลองมาดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงก็เผื่อจะร่วมกันบริโภคสินค้าจากหาดใหญ่นะคะ ด้วยความยินดีเลย อีกสักพักนึงก็คงจะกลับกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวรอให้สายการบินเปิดก่อนนะคะ ท่านที่อยู่จังหวัดหาดใหญ่นะคะ แล้วท่านที่เป็นสำนักงานบัญชีนะคะ สามารถ inbox ติดต่อมาได้นะคะ ครูอัดเนี่ยก็อยากจะมีพันธมิตรนะคะ เป็นสำนักงานบัญชีที่หาดใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเป็นสำนักงานบัญชีอยู่แล้วนะคะ หรือว่า เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักบัญชีที่อยากทำธุรกิจสำนักงานบัญชี ถ้าอยากจะต้นปุ๊บติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ตั้งด้วยกันนะคะกว่าอยากจะมีสาขาที่ปัตตานีและหาดใหญ่นะคะ ที่เป็นสำนักงานบัญชีเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ในเรื่องของภาษีนะคะ เกี่ยวกับรถกระบะอุ้ยเมื่อกี้ขับผ่านไปคันนึงเนี่ยรอย3เนี่ย ป้ายเขียวนะคะ เป็นรอย3อันนี้ภาษีใช้ได้แน่นอนเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขออนุญาตเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ